สวัสดีครับผมนายแพทย์เวชพิสิทธิ์พนาวรนะครับหรือว่าหมอวินนะครับเป็นเจ้าของ DoctorWin Clinic คลินิกผมเนี่ยหลักๆจะเป็นเกี่ยวกับผิวพรรณและความงามทั้งหมด ของเราก็คือจะสามารถปรับได้หมดทุกโซนเลยนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยคุณแม่ผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านผ้าปูที่นอนหรือหมอนทั้งหมดเราใช้ PASAYA อย่างเดียวเลยทั้งบ้านครับ
ก็คือทางบ้านเป็น PASAYA
ใช่ครับ
ค่ะ
คือ ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยเวลาเราใช้ไปใช่ไหมครับนอนไปมันจะยวบแล้วก็มันจะ ถูผิวแล้วมันบางทีอาจจะรู้สึกเจ็บนอนไม่สบายได้แต่ถ้าเป็นตัวของ PASAYA เนี่ยเวลานอนลงไปแล้วมันจะรู้สึกลื่นลื่นกว่าปกติแล้วมันจะไม่ค่อยติดผิวเลยนอนแล้วจะสบายมากๆครับเย็นกว่าปกติด้วย ปกติผมซื้อที่สยามพารากอนครับ
ถ้าเรียกว่าคุณหมอเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่เรียกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ PASAYA นี่ได้ไหมคะ
ได้เลยครับใช้อยู่ยี่ห้อเดียวก็ต้องได้อยู่แล้ว <laughs> ผมนี่ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์ loyalty ของ PASAYA เลยเพราะว่าทุกอย่างในบ้านเนี่ยเราใช้ PASAYA หมด นะครับทั้งบ้านเลย ผมใช้หลักๆจะเป็นสีเบสแล้วก็ลายเป็นลายจุดนะครับแล้วก็มี สาม หกร้อยห้าสิบเส้นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สบายมากๆเลยครับตัว PASAYA ก็คือเอ่ออย่างเช่นที่นอนเนาะเราก็จะนอนหลับสบายแล้วก็มันจะเย็นกว่าปกติส่วนผ้าเอ่อเรียกอะไรนะผ้าม่านอย่างเงี้ยครับก็จะกันความร้อนได้ดีก็จะไม่รู้สึกว่าร้อนจากแสงแดดข้างนอกเลยครับ คือผมส่วนใหญ่ผมชอบเรียบๆนะครับแต่ว่าอย่างคลินิกผมเนี่ยมันหลักๆมันจะเป็นแนว marble เป็นหลัก ถ้าให้ดีไซน์ได้ก็เพิ่มเติมจากตรงนี้ก็อาจจะเป็นลาย marble เพิ่มเติมนั่นแหละครับ อ๋อต่างแน่ <laughs> ต่างแน่นอนครับเพราะว่า PASAYA เนี่ยเวลาเราเรานอนเนาะคือนอนแล้วมันรู้เลยว่านี่คือ PASAYA คือมันจะนุ่มมากกว่าแล้วก็นอนรู้สึกว่าสบายมากกว่ายี่ห้ออื่นมากๆเลยครับ คือข้อดีของเครื่องนอน PASAYA เนี่ยนะครับคือ นอนไปเนี่ยมันจะไม่ได้ รู้สึกอับเหมือนยี่ห้ออื่นคือนอนแล้วอากาศมันจะถ่ายเทดีมากแต่ว่าไม่ได้แบบว่าหนาวอะไรอย่างนี้นะก็คือรู้สึก comfort สุดๆนะครับถ้าเราใช้ PASAYA นอน PASAYA เนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยใช้ผมอยากลองแนะนำให้ใช้เลยเพราะว่าพอใช้แล้วเราจะไม่เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลยนะครับผม
ขอสามคำปังๆให้ PASAYA ค่ะ
นอนหลับสบายครับ